บอกว่าให้พูดเบา
ไม่ตันมัดผมด้วยนะ
สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็
บอกมา
มีหลวงพ่อเงิน พุทธโชติวัดบางคลาน ปี2539รุ่นฉลอง
แล้วเครื่องรีดผ้าตัวละ 10 บาท
สิริราช ครบ5 รอบ หลวงพ่อเงินบางคลาน ครับ ไม่ชม เขียนว่าหลวงพ่อเงินพุทธโชติ ข้างนะครับ เผื่อว่าท่านเมียนที่ไหนได้เก็บ ข้างหลังก็จะเป็น กราสัญลักษณ์9 มิถุนายน 2539นะครับ ฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปี เอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เลี่ยนลงยา สำหรับ คลิปนี้ผมก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปสวัสดีนะครับ